ส่วนทางนี้มันแกน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งการทดลองไถของฮ่องเต้เอวอ่อนเนาะครับหลังจากที่ผมหาหม่องไถมาโดนเติบนะครับพอดีกะ อันนี้ก็บ่แม่นที่ของเจ้าของหรอกครับเป็นที่ของเพิ่นก็ขอเพิ่นมาไถลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นนั่น เป็นที่โนนเพิ่นถมไว้บ่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ไถได้ส่วนหนึ่งก็แก่นเนาะครับดินดินมันเป็นดินแบบที่ว่าเพิ่นถมใหม่ มันก็เลยบ่เกิ่งกันเนาะครับ ก็เป็นโอกาสดีได้เอามาลองเบิ่งเนาะครับหลังจากที่หาหม่องที่ทดลองไถมาโดน ผมก็ได้ทดลองไถเบิ่งแล้วล่ะครับบัดที่นี้ก็เลยให้ตาเป็นผู้มาไถบัดนี้ผมก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด ก็สิให้เบิ่งเทิงไถเทิงคาดเนาะครับส่วนส่วนไอ้คลิปที่คาดก็สิอยู่ท้ายเนาะครับตอนนี้ให้เบิ่งไถไปก่อน ตามที่ผมทดลองไถเบิ่งแล้วก็บ่มีปัญหาอิหยังครับก็ถือว่าใช้ดีเนาะครับถือว่า ใช้งานได้ดีเลย หม้องที่ลองไถอยู่นี่ก็เป็นพื้นที่แคบๆเนาะครับตาเลาก็เลยบ่บ่เร่งความเร็วเลาย้านมันเร็วโพดถ้าเร็วโพดมันได้เลี้ยวดู๋เลาเลาเลยว่าเลาย้าน เลี้ยวบ่ทันหั้นนะบัดนี้เลาก็เลยใช้ความ ความเร็วต่ำต่ำเนาะครับ ก็ถือว่าเลี้ยวง่ายนะครับบีบเลี้ยวก็เลี้ยววับไปตามที่เราบีบเลยนะครับ <laughs> ส่วนทางนี้เขาส่วนทางนั้นแกนมาดินน่ะ บีบเลยเนี่ยห้อนี่บีบเลย ยืนทางนี้มันแกน เนี่ยจนร้องบ่
ไว้หน่อยแล้ว แล้ว
บ่ได้ลงเลยเนี่ยแอลออนน่ะ
ไปก็เดี๋ยวไป
แอลออนเลี้ยวใส่ก็ได้
เดี๋ยววันไปเลย
บักแตงโมกำลังออกด้วย
โอ้ยเด็กเกียร์ได้เดียวเดียว เดี๋ยวเดียวได้เลย
ขาดยังไง
เออ
มันลิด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 เลยพอมันเหลียวง่ายอยู่แล้วนะ อันนี้ไก่พี่น้องเบื้องต่อเป็นการขาดเนาะครับ ปลดผานออกเอาขาดใส่นี่ก็ขาดต่อได้เลยเนาะครับ มานี่ก็ได้ตาเนี่ย หญ้าติดหลาย วนแคบๆขึ้นมาเลย ยกหางเบิ่งดู ยกเบิ่ง ในกรณีที่เราอยากยกหางก็ยกได้ปกติเนาะครับ แบบว่าที่ที่เวลาเราไถเราลวงหัวงานจั่งซี้เราบ่อยากให้ผานมันกินจั่งซี้เราอยากยกจั่งซี้ก็ยกได้ปกติเนาะครับ ตอนไถผมผมก็ลืมยกหางให้เบิ่งแต่ว่าอันนี้ยกได้ปกติครับ เฮ็ดง่ายบ่ใส่คาด ไถก็ง่ายคาดก็ง่าย สำหรับตัวฮ่องเต้เอวอ่อนตัวนี้พี่น้องก็โทรมาจองไว้หลายเนาะครับ แต่ว่าผมก็บ่ทันอยากปล่อยเพราะว่าผมบ่ทันได้ลองไถผมก็บ่ทันมีความมั่นใจว่ามันสิดีสิบ่ดีจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้มาทดลองแล้วบัดนี้ก็มั่นใจแล้วมั่นใจคักแล้วครับบัดนี้ บัดนี้ผมก็สิเริ่มผลิตเนาะครับ คันสมมุติว่าของมีผมก็จั่งสิโพสต์บอกอีกทีหนึ่งเนาะครับสำหรับผู้ใดที่จองไว้ก็ใจเย็นเย็นก่อนครับ พอละฮอดฮอดนี่ก็พอละ ฮะ เอาเลี้ยวมา เลี้ยวขวา ย้อนแสงมืดหน่อยหนึ่ง วนขวาขึ้นมา ไปวนทางขวาขึ้นมา ก็ขอบคุณพี่น้องเนาะครับที่ให้ความสนใจหลายขนาดตั้งแต่บ่ทันเห็นผมอั่นทดลองไถนี่ก็พากันโทรมาจองโทรมาสั่ง เรียกว่าหลายเนาะครับสำหรับคนที่ให้ความสนใจกับฮ่องเต้เอวอ่อน อันนี้ก็ใช้ได้ดีทุกเพศทุกวัยเนาะครับ จั่งตานี่เลามักเลามักคักเลาว่านั่งสบายคักว่าซั้นว่าเลาว่า บัดนี้ถามเลาว่าแบบยืนกับแบบนั่งนี่มักอันใดกว่ากันเลาว่ามักแบบนั่งว่าซั้นเลาว่า ผมผมก็เลยคิดว่านี่มันสิเหมาะกับผู้เฒ่าหลายกว่าว่าผู้เฒ่านี่มักไถไปเรื่อยเรื่อยนะครับไถไปเรื่อยเรื่อยแบบว่าบ่ต้องการเร่งความเร็วหลายจั่งซี้นะครับ แบบนั่งนี่ก็ตอบโจทย์กับผู้เฒ่าหลายกว่าแบบยืนครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับ หรือว่าผู้ที่เพิ่งเข้ามาเห็นใหม่สนใจตัวฮ่องเต้เอวอ่อนตัวนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับ ถ้าผมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยมีของผมก็สิโพสต์บอกอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับผมตอนนี้ก็คือมั่นใจแล้วครับว่าใช้ดีแน่นอนเนาะครับเพราะว่าผมได้ทดลองเบิ่งแล้วเทิงไถเทิงคาดเรียบร้อยแล้วเนาะครับบัดนี้มั่นใจแล้วบัดนี้ผมก็สิเริ่มเริ่มลงมือผลิต คันมีของมี อิหยังพร้อมที่สิติดตั้งนี่ผมก็สิโพสต์บอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ สิแนะนำวิธีว่าคันสิติดตั้งต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะครับเดี๋ยวผมก็สิโพสต์บอกอีกทีหนึ่งก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเนาะครับ เอาละ